ข่าวดีรัฐเตรียมแจกอีกคนละ 3,000 16 ล้านคน คนเก่าไม่ต้องลงทะเบียน เตรียมเข้าครม.สัปดาห์หน้า รายละเอียดในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เกดจะมาแชร์นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ 3,000 บาท ต้องบอกเลยว่าเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีกถึง 16 ล้านคนเลยนะคะสำหรับคนเก่าเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รับเงินไปเลยนะคะ 3,000 บาทนะคะ โครงการนี้นะคะก็ชื่อว่าโครงการคนละครึ่งนะคะ ใครที่เคยได้อยู่ในเฟส1และเฟส2อยู่แล้วนะคะ จะได้รับเงินเข้าแอปเป๋าตังอัตโนมัติเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าลบแอปเป๋าตังไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดาวน์โหลดมาใหม่นะคะ มาติดตั้งเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังเห็นว่าเมนูคนละครึ่งนะคะ ไม่มีให้เราเห็นนะคะ ก็เพราะว่าโครงการจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมาต่อโครงการเดี๋ยวเวลาอัปเดตเป๋าตังนะคะ ก็จะมี เมนูนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่ได้สิทธิ์นะคะ แล้วก็ให้ลงทะเบียนใหม่นะคะ อีก 16 ล้านสิทธิ์นะคะ ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ มีข่าวมาว่าเตรียมเข้าครม.ในสัปดาห์หน้านะคะ เพื่อกำหนดวันนะคะ เงื่อนไขต่างๆนะคะ แล้วก็วงเงินนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอดูในการประชุมครม.สัปดาห์หน้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งนะคะ ยังไม่เข้าใจนะคะ โครงการนี้ก็เป็นการที่ทางรัฐนะคะ ออกค่าใช้จ่ายให้เราครึ่งหนึ่งนะคะ หลายๆคนบอกว่าไม่มีเงินเติมนะคะ เกดก็จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังดังนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ก็โครงการนี้ก็มีประโยชน์ เหมือนเวลาที่เพื่อนๆนะคะ ไปซื้อข้าวนะคะ 30 บาทนะคะ แต่ถ้าอยู่ในโครงการนี้นะคะ เพื่อนๆจะซื้อข้าวได้ในราคา 15 บาทนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนจากเงินสดที่เราจะจ่ายให้แม่ค้า 15 บาทนะคะ เอาเงิน 15 บาทนี้นะคะ ใส่เข้าไปในแอปนะคะ ใช้จ่ายผ่านแอป แม่ค้าก็จะได้รับจากรัฐบาล 15 บาท จากเรา 15 บาท รวมเป็น 30 บาทนะคะ ก็ช่วยเราประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เตรียมตัวกันไว้นะคะ ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวเกดจะนำรายละเอียดนะคะ ข้อมูลนะคะ คุณสมบัติเงื่อนไขนะคะ ต่างๆนะคะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังนะ เพราะว่าหลายคนยังไม่เข้าใจนะคะ ก็อยากให้ได้สิทธิ์กันนะคะ และถ้ามีโครงการของรัฐอันไหนเพิ่มเติมนะคะ มีข้อมูลใหม่ๆ ก็จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ